โอ้โหตัวนี้โอ้โหยี่สกอีกแล้วครับเพื่อนๆ ทุกคนเรามาดูกัน เดี๋ยวนะครับกำลังนะฮะ ตอนนี้เราก็เป็นเกมหน้าดินอยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นทดสอบ การลอยนะฮะ การตกลอยนะครับว่าจะเป็นยังไง ลองหน้าดินอีกสัก สองไม้สามไม้ก่อน หนึ่ง ถอนอย่างนี้ครับหวานเจี๊ยบ ยี่สกดำอีกแล้วครับเพื่อนๆ ยี่สกดำอีกแล้วครับทุกคน นี่ครับ ไปดู action ของคันนะฮะ นี่ก็ อุปกรณ์เราก็การถ่ายทำเราก็บ้านๆนะฮะกำลังสั่งโดรนจากประเทศญี่ปุ่นมาฮะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพมุมสูงด้วย โอเค โอ้ มันก็ดำทุกตัวเลยเนาะ <laughs> นี่ครับ ยี่สก ตัวสวยครับรุ่นนี้น่าจะมีสัก เจ็ดถึงไหมพี่ อันนี้ปิดแบบง่ายๆนะครับไม่มีแบบ รบกวนพี่ๆน้าด้านข้างนะครับครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็น เทคนิคการลอยแล้วนะฮะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นอ่าผิวน้ำละเมื่อกี้เราตกหน้าดินกันไปประมาณ สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ ก็ได้ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วว่าการอ่าตอบสนองคันการทอยเหยื่ออ่าแล้วก็การอ่า power lift ของคันการเล่นปลาอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ได้เห็นมาแล้วเพราะมันเป็นงานหน้าดินตอนนี้เรามาดู ตอนนี้จะเป็นเกมลอยละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะไวแค่ไหนจะตอบสนองได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวมาลองมาดูกัน ครับ หนึ่งคันเล่นได้หลากหลายครับ ไม่ว่าจะคันแบบไหนอะไรก็ช่าง แต่ ลองมาดูกัน ว่า คัน Black Hole จะตอบสนอง สายลอย เกมลอยได้แค่ไหน มาดูกัน ไปเลยครับโบร ลอยสบายครับ ต้องลุกก็ได้ นั่งก็ได้ ตะแคงก็ได้ครับ เนี่ยครับ มาเลยครับตัวแรก
อุ้ยไม่
นี่ครับ
เจอทำท่า เปิดไม้ นะครับกระส่งนะครับ
สบายสบายครับ หวานเจี๊ยบ
ไม่ตกเลย
แล้ววันนี้มันไม่ไปตามวะ
โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห ยี่สกอีกแล้วครับเพื่อนๆ ยี่สกตัวบานเลยครับ ตัวนี้
ไอ้ตาไอ้เสียงไม่ถ่ายไม่ถ่ายพี่ตะ
จะเป็นไฮเกรสก็ได้ครับในการลอยครับ เป็นขนมปังก็ได้ครับ ได้หมด ไม่มีผิดไม่มีถูก ไป เห็นยัง โอ้ปลานิลครับตัวนี้ จบจบครับ ได้หมดครับ เกมปลานิล ส่ง ยี่สกได้หมดครับ ก็เดี๋ยวมาดูอ่า อาการทุ่นลอยนะครับอ่าจาก ตะ นะจ๊ะนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ
ไม่หวานหาย
วันนี้นะตาก็มา ร่วมเทสคันนะครับ เป็นคันของอะไรนะพี่ ปิ้นปิ้นปิ้น
อะไรนะ
ปึ๊บ นี่ครับ
Black Hole เอส ที Fishing อ่ะ
เอส ที เอส ที อะไรพี่
เอส ที Fishing
Black
Black Hole
อย่า
มองไม่เห็นนะ
อืม
วัดไวว่ะ
ไปไวไหมพี่
ไวมากเลยปลาไว ส่งครับส่ง ส่งก็ส่ง ดูดูพันดูพัน
นี่คือ action ของคันนะครับย้อนแสงนิดนึง
ลอยมาเลย ปลาตัวด้วยตัวนี้ตัวสวยจับตัว ส่งนะครับ นี่ อะไรนะ เอส ที Fishing Black Hole ครับมาส่งครับผมได้สวยๆ
นี่ครับ โอ้โห
โอ้โหแม่งขึ้นไวว่ะ
นี่ครับ เป็นไงพี่ power lift
ดีครับ จบเกมเร็ว
การ การดีดเหยื่อการส่งเหยื่อ
ส่งเหยื่อดีมากครับขึ้นขึ้นคันก็เร็วครับ ครับเป็นปลาส่ง อีกหนึ่งตัว
ปลากระด้งนะฮะปลาส่งครับ
เกมร้อยครับ
ไปไวนี่ครับเรามาดู เทคนิคการปั้นเหยื่อนะฮะการเข้าเหยื่อของ
ขนมปังครับสองชั้นปึ๊บ
โอครับ
บีบที่ตัวเบ็ดก่อน
จากนั้นเราก็
ถอย
ถอยง่ายไหมพี่
ถอยง่ายครับ เดี๋ยวเบาๆก็ไป
ให้นานาได้เห็น action ของคันนะฮะ โอเค ปลาอะไรครับตัวนี้
ว่ะ โอ้โหป่ะวะปวดๆอย่างเงี้ย
โอ้ครับครับ กระโดดเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน
ตรงใหญ่ว่ะ
ทรงนะฮะ โอ้โห นี่ครับดำเลย นี่ดำปึ๊ดเลย
ลูก
ก็คือขนมปังอะไรครับพี่
ฟังกันเจ๋งครับฟังกันเจ๋ง ฟูฟูครับฟูฟู โลละสามพันครับผม
โอ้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  อือหือ
ลืมว่ะ
เอ้า
ตกแบบหน้าดินครับผม ตอนนี้เรามาดูแบบหน้าดินบ้างนะครับ โอ้จมแล้วครับจมแล้วครับนี่มีอาการครับมีอาการ ถอนอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผม อะโถ หลุดนะครับ มีอาการแล้วมีอาการแล้วครับมีอาการแล้วรอถอนนะครับต้องรอถอนอย่างเดียวนะครับ รอถอนเท่านั้น ถอนดิครับถอนดิ ถอนเข้ามา ไอ้เหี้ยไหล เอ้โธ่ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ตายไหล
โอ้ทำนุ่มนวลไว้พวกมารอหาทอง นี่แหละนี่แหละ
หลายตัว รู้เรื่อง
ทำไมมือ
ยกข้างหลังขึ้นอีกพี่ ทำสวยเยอะหน่อย
ทำไมไม่ถอดอ่ะลงคอ เฮ้ย
ตัวไหลมันอ่ะ
ไม่รู้มัน
ไม่ไหลปกติ
ล็อกนะ
เออ
วางหน้าดิน
วางหน้าดิน กับงานไว้ตาย สวย นั่นน่ะนั่นแหละ เออถอนดิถอนดิ มันต้องถอนแล้วจังหวะนี้ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เอาเด้ออืมยังไงนะครับผม ปันนินครับปันนิน
ที่เรามาถ่ายคู่กัน หามาส่งเลย
เอ้า
มาส่งไม่ได้เอามาส่งมาถ่ายคู่กัน
ถ่ายไปแล้ว
ให้วางวางบนบนบนเรือ
โอ้เหี้ยปลาหลุมด้วยว่ะ ครับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการอ่า เทสคันนะครับ เป็นคัน อ่าจาก อ่า เอส ที Fishing นะครับ คัน Black Hole นะครับ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็โดยรวมก็คันก็ตอบสนองดีนะครับ Power Lift ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าดินสายลอยการทอยอ่า การทอยการอ่าเก็บปลานะครับ เป็นถือว่าดีครับดีเลยครับสำหรับน้าๆที่ยังตัดสินใจอยู่ที่คิดอยู่ว่า อาจจะซื้อดีไหมหรือว่าอะไรคลิปนี้อาจจะตอบโจทย์น้าๆก่อนซื้อได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคัน เอส ที Black Hole นะครับ ฝากน้าๆติดตามด้วยครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เหยื่อตกปลากินเฉยด้วยนะครับ